สวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY กันนะ วันนี้ พี่จะมา ให้ดูว่าพี่จะ ซ่อมไอ้รถคันนี้ เดี๋ยวให้ดูเป็นรถมือสองรุ่นเก่าละ เอาไว้เข้าสวนเข้าไร่อะไรเงี้ยนะ พี่ซื้อมานานแล้วแล้วก็ใช้ได้ปกติ ปกติให้พ่อใช้นะ พ่อบอกว่าขับไป อยู่ๆขับไปแล้วมันเหมือนจะดับแล้วมันก็ดับ แล้วทีนี้พ่อสตาร์ทอีกทีก็ไม่ติดละ อาการเป็นอย่างนี้นะ เป็น Toyota Hilux mighty x นะ เป็น mighty x ตัวนี้เป็น ตอนเดียวปี 35 พี่ซื้อมาตอนนั้นซื้อมา 69,000 อันดับแรกเลยพี่เช็คอันนี้ เช็คว่าสตาร์ทแล้วพวกไดสตาร์ททำงานอะไรไหม ก็ทำงานปกติดี นะ แล้วทีนี้พี่ก็ มาเช็คดูว่าเอ้ยน้ำมันมันไอ้นี่หรือเปล่า มีอากาศเข้าหรือเปล่า พี่ก็มาเช็คที่ตัวนี้ ตัวแยกมือเนี่ย อันนี้ที่เห็นนี่ใหม่ๆนี่ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าของเดิมอ่ะพี่เช็คดูใช่ไหมแล้วมันน้ำมันมันเวลาเราแยกอะน้ำมันมันพุ่งกลับออกมาทางเนี้ยพี่ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็แยกไล่น้ำมัน สตาร์ทดูก็ไม่ติด ทีนี้พี่ก็คิดว่าถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นที่ มันคือ solenoid valve อ่ะที่อยู่หลังปั๊มน้ำมันอ่ะเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้แหละเนี่ยพี่ว่าน่าอาจจะเป็นที่ตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวพี่จะลองถอดมาเช็คดูนะ แต่ว่าพี่ก็ซื้อมาเตรียมแล้วล่ะ เผื่อมันเสียก็จะได้เปลี่ยนเลย ที่เห็นนะมันจะอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่พี่เอาไฟส่อง เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกก่อนมันเกะกะนะตัวคันเร่ง เรียบร้อย มาวางไว้ตรงนี้ปลั๊กนี้ไม่น่าเกี่ยวหรอกแต่ว่าพี่จะดึงออกไว้ก่อน จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็ น่าจะเอาออกยากอยู่เนี่ย เบอร์ ประแจน่าจะเบอร์8มั้งขันประแจเบอร์8แต่จะให้ดีเราต้องเช็คนี่ก่อน เช็คสายนี้ นี่ไฟ มันคือเส้นตัวนี้ ดำเหลืองนี่นะไฟที่จะเข้าไปจ่ายตัว solenoid ตรงนี้นะ เดี๋ยววิธี test เดี๋ยวพี่จะลอง test ไฟดูก่อน ปกติ solenoid มันจะทำงานเลยเวลาเราเปิดสวิตช์นะ มันก็จะทำงาน เดี๋ยวพี่จะใช้อันนี้เป็น lamp test นะ ไขควง test คือถ้าตรงเรานี่ไปคีบขั้วลบใช่ไหม แล้วก็ เอานี้ไปจิ้ม ถ้ามีไฟ ไปจิ้มตรงขั้วบวก มันก็จะไฟขึ้นนะ ประมาณนั้น อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ test ให้ดูนะ นี่ อันนี้คีบที่ขั้วลบ เดี๋ยวดูถ้าจิ้มขั้วบวกไฟต้องขึ้นนะ นี่ เห็นปะ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ก็จะจิ้มขั้วลบนี่ไว้แล้วก็ไป หรือว่าจิ้มที่โครงเดี๋ยวดูก่อนตรงไหนเป็นขั้วลบไม่รู้ปกติตามโครงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะ นี่นะขึ้นละเห็นปะ ตรงที่พี่ส่งไฟนะเห็นปะ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นปลั๊กสีแดงเห็นปะ อันนี้ไฟที่ test lamp ยังไม่ขึ้นเพราะว่า เรายังไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะเดี๋ยวพี่ไปเปิด เปิดละ อ๋อตรงนี้ไม่ขึ้นดิเพราะว่า <laughs> ต้องเช็คตรงนี้ตรงปลั๊กตรงนี้ จิ้มตัวข้างล่าง นี่มาไฟมาเห็นปะ ไฟมานะ โอเคเดี๋ยวพี่ลองเอาปลั๊กนี่เสียบปุ๊บ แล้วก็ดูว่าไฟมันจะมาไหมนะ ปลั๊กนี่เสียบกลับปุ๊บ ควันขึ้นเลยทุกคน น่าจะมีการช็อตอ่ะ คิดว่าน่าจะมีปัญหาตรงนี้แหละ มีการช็อตขั้วนะ ดีนะพี่ถอดออกทันนะเมื่อกี้อันตราย พี่ว่าน่าจะแก้ละที่นี้ไม่พี่ไม่เช็คแล้วนะเอาเป็นว่าไฟมาที่ขั้วนี้แล้วแต่ว่าพอเอาไปเสียบกับปลั๊กที่จะเข้าตัวไอ้เนี่ย มันควันขึ้นเลยเมื่อกี้เห็นปะ โอเคเดี๋ยวพี่แกะออกมาเลยแล้วกัน คือถ้าเกิดพี่เช็คอันนี้แล้วยังมีปัญหาอีกนี่พี่ก็จะไม่ซ่อมนะพี่ก็จะไปเอาไปให้ร้านเขาทำเลย เพราะว่าพี่น่าจะปัญหาใหญ่ละ เกินความสามารถพี่ละ พี่ไม่มีเวลาทำด้วยแหละช่วงนี้ ต้องเลี้ยงลูกนะ อันนี้ก็ปล่อยให้คุณลิกเขาเลี้ยงอยู่คนเดียวตอนนี้ กลางคืนพี่เป็นคนดูนะกลางวัน คุณลิกดู พี่ไม่มีประแจเบอร์24พี่เลยต้องใช้ประแจเลื่อนเนาะตอนนี้ขันน่าจะออกแล้ว เมื่อกี้มันหมุนออกนิดนึง ลองดู แล้วมันเข้ายากลำบากด้วยจะให้ดีถอดอันนี้ออกด้วยก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวพี่แกะออกมาแล้วเดี๋ยว test ให้ดูว่ามันทำงานปกติไหมนะไอตัว solenoid ตัวนี้ อันนี้หลังจากที่เราถอดออกมานะดูจาก หน้าตาก็ ไม่รู้อาจจะ ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะตอนนี้เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนึงนะ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจใช่ไหมมันก็จะอย่างเงี้ยมันจะปุ๊บเข้าไปเงี้ย ตัวนี้มันก็จะดูดปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้เพื่อเปิดน้ำมันเข้า แต่ดูแถวนี้มันเหมือนมีรอยอาร์คเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันเหมือนมันมีรอยช็อตรอยอาร์คอะไรสักอย่าง ที่ควันขึ้นเมื่อกี้ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะถ้ามันทำงานมันต้อง ปึ๊บพอป้อนไฟ12ให้มันต้องปึ๊บอย่างนี้นะเอาขั้วบวกคีบที่หัวนะ ปั๊บ เปิด เดี๋ยวพี่เอาขั้วลบจิ้มที่ตัวถังนี่มันต้องดูดใช่ไหม เนี่ยไม่ทำงานเห็นปะ นิ่งเลยเสีย เนี่ยช็อต เห็นปะควันขึ้นเลยเห็นปะ ช็อตที่ตัวนี้จริงๆด้วย ทิ้งแทบไม่ทัน เสียแล้วอันนี้ เดี๋ยวดูตัวใหม่ที่พี่ซื้อมามันตัวที่ดีเป็นอย่างนี้นะ เอามาเลยปุ๋ย เดี๋ยวดูนะตัวที่ ซื้อมาใหม่เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นี่คีบขั้ว บวก O-ring อย่าทำหายนะเนี่ย O-ring ที่เขาแถมเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทั้ง O-ring ทั้งอะไรเดี๋ยวดูนะพอพี่จิ้มที่ตัวถังมันต้องทำงานนี่อย่างเงี้ยเห็นปะ อุ้ยเด้ง ประมาณนี้นะ นี่คืออันนี้คือทำงาน เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนเลยเราจะติดตั้งแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตอนติดตั้งก็ระวัง O-ring หรือว่าเนี่ยว่า O-ring อะไรหรือว่าเดี๋ยวเราจะเอาอาจจะเอาน้ำมันทาสักหน่อยทาเคลือบ มันจะได้อยู่นะ ระวังร่วงนะ ใส่ดีๆ ปั๊บ นี่ถ้ามือหมุนได้ลื่นๆแสดงว่ามันลงเกลียวอยู่นะ เนี่ย ถ้าเกิดมันฝืนเกลียวก็อย่าไปฝืนมันนะ ให้หมุนออกใหม่แล้ว ก็หมุนเข้าไปใหม่ หมุนพอตึงมือพอ เรียบร้อยแล้วนี่นะ ลืมบอกว่าต้องขันอันนี้ออกก่อนดีกว่าด้วยเนี่ยไอ้น็อตตัวผู้ไอ้ตัวเมียเบอร์8เนี่ย โอเคประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปลอง test สตาร์ทดูนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน สรุปก็เป็นที่อย่างที่บอกเป็นที่ solenoid valve หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรสวิตช์ตูดปั๊มอ่ะนั่นแหละที่เปลี่ยนแค่ตัวนั้นเลย อย่างอื่นไม่ได้ยุ่งเลยนะ ก็เผื่อใครเจอปัญหาแก้ลองไล่ทุกอย่างแล้วไม่เจออาจจะลองดูอันนี้ด้วย ลองดูแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันคลิปหน้า